สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำ นี่เรามี จี้หล่อ เรามาคั่วจี้หล่อ เราจะมาคั่วจี้หล่อตำ คั่วจี้หล่อตำน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ นี่ได้กินแล้วจี้หล่อค่ะจี้หล่อ จี้โป่มจี้โป่ม แล้วเราจะทำน้ำพริก ตำแจ่วไม่ใช่น้ำพริกตำแจ่วเขาเรียกตำแจ่วเนาะ สุกแล้วมั้งเนี่ย ไม่ค่อยแรงค่อยแรง โอ้ยังไม่กรอบเลย กินไหมวิว
แก้วอะไรไปคะส้มตำ
ตำ
อะไร
จะไปไหน
ซื้อกับข้าว หรืออะไรก็ได้
นั่นน่ะ เนื้อในนั้นน่ะยังไม่ทำกับเนื้อในตู้นะ
เนื้อในตู้
เนื้อที่ว่าวันนั้นน่ะที่เอามาย่างนะว่าจะผัดกะเพรานะยังอยู่นั่นน่ะ
มันต้องทำใส่อะไรทอดอ่ะ
นี่คั่วที่รอ
เดี๋ยวไม่เอาเนื้อมันแช่มาทำไมดูเนี่ย
หอมยัง สุกยังเนี่ยเอออืม
โอ้
สักพักก่อน
อะไร
ว่าทำไมหมินจังเลย อุ้ย
อุ้ย โอ้โห
อะไรตู่ เป็นไรอ่ะโอ้ ตกอกตกใจ ย่ายิ่ง
อ๋อเอาขาออกจาก
นั่นน่ะป๊าป๊าว่าอยู่ว่าไอ้ขวดทีมันชอบมาอยู่ตรงนี้น้องใหม่ห้ามเอามาเล่นนี้เล่นไม่ได้เหม็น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 
โรคหัวใจอยู่นะเนี่ย ลูกๆเขาทำอะไรกันไม่รู้ค่ะ
โอเค
ตกอกตกใจหมดเลย
ป๊าป๊าเหม็นจังเลยป๊าไม่อาบน้ำเลย่
นี จี้โป่มจี้รอเรา
รู้ก่อนนอนทุกครั้งเนี่ย
กรอบยังเนี่ย
หรือทอดเหรอ
ไหน
แม่ทำอะไรจะทอดเหรอ
ฮะ
จะทอดเหรอ
ทอดอะไร
เนื้อนี่
ไม่รู้แล้วก็ผัดกะเพราไม่ใช่เหรอ
โยม
ก็แล้วแต่จะทำนะแม่นี่เนี่ยของกินแม่นี่ได้แล้วเนี่ยแม่กินอันนี้แม่ก็
ส้มตำ
ทุกคนเหรอ
ฉันอยากกินอ่ะ
มันไม่อร่อยไม่ใช่เหรอร้านนั้นน่ะ
เขาไม่ขายค่ะร้าน
ไปซื้อไหน ฮะ
ร้านคุณป้า คุณป้าหน้าวัด
ขายไหมร้านป้าอร่อยไหมร้านป้านั้น
เสร็จแล้วค่ะ
อร่อย
ก้อนเนื้อก้อนบักใหญ่
ทอดเนื้อนะ
พ่อไม่เอาหน้าสวย
เสร็จแล้ว
นี่เรามาคั่วหอมคั่วกระเทียมกันนะคะ คั่วหอมคั่วกระเทียมกันค่ะ จะได้ตำแซ่บๆหอมหอม ทอดกระเทียมสุกก่อนหอม เอาลงพร้อมกันเนาะ หอมแล้วสุกละนี่ พริกใส่สุดท้ายเลยค่ะ พริกด้วย ใส่ นี่พริกแค่นี้เสร็จแล้ว นี่ จี้โป่งของเรา นี่พริก ทำเลยมาตำกันเลย อันดับแรก ตำพริกก่อนนะคะ อ้าวเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ คนสวยของเราก็เสียงแจ้วแจ้วอยู่ข้างนอกค่ะ นี่เราตำพริกกันก่อนนะคะ โอ้กระเด็นกระดอนเลย